สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ เป็นเพื่อนกับอาจารย์ก็กดติดตามนะ เป็น เอ่อ เอฟ ซี ของทางช่องเลยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือน แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ขาประจำก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วย อาจารย์กราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้เลยนะคะ อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนแบบตัวเดียวนะคะ สูตรนี้ชอบมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ ลองมาเช็คดูนะ เดี๋ยวเราจะไปจบจากสูตรนี้อาจารย์จะไปวางเป็นหลักร้อยนะคะ ว่าเราได้เลขอะไรนะคะ จะตรงกับตัวนี้ไหมนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็แสดงว่ามันอยู่หลัก เออ มันก็อยู่หลักหน่วยนะ ถ้ามันตรงก็อาจจะฟันธงไปเลยนะคะ ตามนี้เนาะ ตัว ตัวสูตรนะคะ จะเป็น หลักพันคูณด้วยสองนะ บวกร้อยบน สิบบน สิบล่าง หน่วยล่างคูณสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสอง ร้อยครั้งที่สองนะ คูณด้วยสอง บวกกับร้อยครั้งที่สาม สิบครั้งที่สามคูณสอง ร้อยครั้งที่สี่คูณสี่ และบวกสี่คงที่ มีค่าเท่ากับ x เป็นตัวเดียวเลยนะคะ ตัวเดียว แต่มัน อาจารย์เช็คนะ มันมาเฉพาะ หลักหน่วยกับหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เริ่มดูตั้งแต่งวดแรกเลย งวดที่หนึ่ง งวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดนะ งวดนี้ค่ะ เราก็จะย้อนไปหนึ่งงวด ก็จะเริ่มเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งข้างล่างออกเก้าสองนะคะ แล้วก็ตามนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะ มาดูหลักพันนะ เลขเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ ร้อยบนเลขสี่ สิบบนเลขหนึ่ง สิบล่างเลขเก้า หน่วยล่างเลขสอง สองสองเป็นสี่ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งคูณสองได้สอง ร้อยครั้งที่สองเลขเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ ร้อยครั้งที่สามเลขหนึ่ง สิบครั้งที่สามเลขศูนย์ ร้อยครั้งที่สี่เลขหก หก หกคูณกับสี่นะ หกสี่เป็นยี่สิบสี่ และบวกสี่คงที่ ทำตามที่ ตัวสูตรกำหนดนะคะ แล้วเราก็บวกกันสี่กับสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้ากับเก้าเป็นสิบแปดนะฮะแปดกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่บวกสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้ากับสี่ก็เป็นสิบสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดออกสี่หนึ่งเจ็ดนะงวดแรกนะคะได้เลขเจ็ดนะ อันนี้มาที่หลักหน่วยนะคะ มาที่หลักหน่วย เพราะว่าตัวสูตรก็กำหนดไว้แล้วว่ามันชอบมาที่ร้อยนะคะ ร้อยบน ตรงนี้เลยเนาะหรือว่าหน่วยบน จะเป็น ชุดเด่นนะคะร้อยบนหรือว่าหน่วยบนนะ งวดแรกมา ต่อมาเราก็มาเช็คลองดูอีกสักงวดหนึ่งนะงวดที่สอง งวดที่สองก็ตามนี้เลยนะตุ่มออกที่สี่หนึ่งเจ็ดมาดูหลักพันเลขศูนย์ ร้อยบนเลขสี่นะ สิบบนเลขหนึ่ง สิบล่างเลขแปดหน่วยล่างเลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์ร้อยครั้งที่หนึ่งหกสองสิบสอง หกคูณได้สองเป็นสิบสองร้อยครั้งที่สองหนึ่งคูณสองได้สอง ร้อยครั้งที่สามห้า สิบครั้งที่สามสองสองเป็นสี่ร้อยครั้งที่สี่สาม สามคูณกับสี่นะเป็นสิบสองแล้วบวกสี่คงที่ ทำการบวกกันเลย เออ ศูนย์สี่หนึ่งก็เป็นห้า ห้านะคะบวกกับแปดเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้าเป็นเจ็ด เจ็ดกับห้าก็เป็นสิบสอง สองกับสี่เป็นหก หกก็เป็นแปด แปดกับสี่ก็เป็นสิบสอง ออกหกห้าสองใช่ไหมมาที่หน่วยอีกแล้ว เลขสองนี้มาหน่วย นะคะเลขสองมาหน่วย ต่อมา งวดที่สามนะคะ เอ่ออาจารย์ ไปแกะเองนะคะอาจารย์ทำให้ดูแค่เป็นตัวอย่างสองงวดพอนะแล้วพองวดที่สามเนี่ยก็ได้เลขสามนะ สามก็ออกแปดเจ็ดสาม แล้วงวดที่สี่ได้เลขเก้าออกเก้าศูนย์เจ็ด มาร้อยแล้วฮะมาหน่วยมาร้อย งวดที่ห้าได้เลขหกนะก็กลับไปที่หน่วย งวดที่หก เลขเก้า อยู่ที่หน่วยนะคะศูนย์หนึ่งเก้า งวดที่เจ็ดก็ได้เก้า มาหลักร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็งวดที่แปด เลขสองนะมาร้อยหรือว่ามาหน่วยก็ได้นะจะไม่มีสิบเลยนะคะ งวดที่เก้าได้แปดนะ ก็มาที่ร้อย งวดที่สิบได้หกนะ อยู่ร้อยฮะ งวดที่สิบเอ็ด ได้ศูนย์นะอยู่หน่วย ร้อยหน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้ งวดที่สิบสอง ได้เลขสามออกสี่ห้าสาม เลขสามนะ หลักหน่วย งวดที่สิบสาม เลขเจ็ด หลักร้อย เจ็ดแปดสอง งวดที่สิบสี่เลขสี่ หลักร้อยสี่เจ็ดแปด งวดที่สิบห้าได้เลขแปดนะหลักร้อยนะคะ อ่าตามนี้เลยเนาะ ต่อมามาเช็ค งวดที่แล้วหน่อยนะงวดที่ออกสองศูนย์สอง ดูหลักพันนะเลขห้า ห้าสองเป็นสิบนะ ร้อยบนเลขสี่ ห้าสองหลัก เดี๋ยวก่อนนะหลักพัน เลขห้า ห้าสองเป็นสิบ ร้อยบนนะอันนี้เลขสี่นะเดี๋ยวลองเขียนก่อนเนาะตรงนี้เลขสี่ อาจารย์จะบวกผิดหรือเปล่านะ ร้อยบนเลขสี่นะ สิบบนเลขเจ็ด อ้าว อันนี้มันออก สองศูนย์สอง อ้าวอาจารย์หยิบผิดนะคะมาหยิบเอาช่องนี้เลย มันติดกันสองใบเนาะอ่ะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเอาใหม่ ร้อยบน เอางวดที่ออกแปดหนึ่งสองมาทำไปเอางวดที่ออกแปดหนึ่งสี่ว่าแล้วทำไมมันผิดนะเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน งวดที่ออกแปดหนึ่งสองมาทำสองศูนย์สอง ไปหยิบเอาสักสี่เจ็ดแปดเลยมันติดกันเนาะเอาใหม่ ร้อยบน ร้อยบน ออกสองศูนย์สองนะ สองศูนย์สอง ร้อยบนก็เลขแปด แปดสองเป็นสิบหก เกิดเรื่องนะแปดสองสิบหก แล้วก็ อ้าวร้อยบน ร้อยบนเออถูกแล้วเนาะท่านผู้ชมที่อาจารย์แก้ไขนะเดี๋ยว เขียนไว้ยังเก่าก่อนเลขอะไรเนี่ย เอาใหม่ ต้องเอาเป็นเลขแปดนะเนี่ย อาจารย์จะงงแล้วนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง สติสติมาปัญญาเกิดนะคะ เอาใหม่เริ่มต้นก่อน อันนี้เป็นเลขแปดนะ เอาแปดหนึ่งสองมาเคลียร์นะคะแปดหนึ่งสอง เริ่มต้นที่หลักพันนะเลขศูนย์อ่ะศูนย์ ร้อยบนเลขแปดนี่เห็นไหมนะถูกแล้วนะคะอันเก่าอ่ะเลขแปดแล้วก็สิบบนเลขหนึ่งนะ สิบล่างเลขสี่ หน่วยล่างเลขหกหกสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหกนะหกสองก็เป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่สองเลขศูนย์ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ แล้วก็หลัก หลักร้อยแล้วก็สิบครั้งที่สาม เลขสี่นะ เลขสี่สิบครั้งที่สามสี่ ร้อยครั้งที่สามเลขสามนะ แล้วก็สิบครั้งที่สามเลขสี่ สี่สองเป็นแปด แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่เลขศูนย์นะ ศูนย์คูณสี่ได้สี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ สี่คงที่ เดี๋ยวเช็คก่อนสิบตัวป่ะ เอ้ย เท่าไหร่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ ถูกต้อง สิบเอ็ด นะ เราบวกกันเนาะ ศูนย์กับแปดกับหนึ่งก็เป็นเก้า เก้ากับสี่เป็นสิบสาม บวกสองเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด บวกสามเป็นสิบ อ่ะ หมดไปละ แปด ศูนย์ สี่ ได้เป็นสิบสอง โอ้ กว่าจะบวกได้เนาะ มันหลายจุดนะ ตาชักเริ่มลายนะคะท่านผู้ชม เลข เลขสอง เนี่ย ร้อยกับหน่วยอีกอะ เห็นไหมคะ นะ อ่ะ มาเช็คงวดนี้เลยเนาะ หยิบผิดหยิบถูกนะ อ่ะ ตามนี้แหละ ต่อมาเรามาดู งวดที่เราจะใช้จริงพันนะ เลขเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ ร้อยบนเลขสอง สิบบนเลขศูนย์ สิบล่างเลขหก หน่วยล่างเลขหกนะ หกสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่หนึ่ง สามสองหก ร้อยครั้งที่สอง สามสองหก เหมือนกันเลยนะ เลขสามเหมือนกัน มันสามห้าห้ากับสามสองสี่ ร้อยครั้งที่สามเลขสี่ เลขสี่ แล้วก็สิบครั้งที่สามเลขสอง สองสองเป็นสี่ ร้อยครั้งที่สี่ หก หกคูณสี่นะ สี่หกเป็นยี่สิบสี่ แล้วบวกสี่คงที่ โอ้ สี่หลายตัวเลยเนาะ สี่หลายตัวเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไล่ไปก่อนทีละตัวแล้วกัน สี่กับสองเป็นหก หกกับหกเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่กับหกเป็นสิบหมดไปนะ อันหกกับสี่ตัวนี้ก็เป็นสิบหมดไปแล้ว เหลือสี่สามตัวนี้ สี่สามเป็นสิบสอง ได้เลขสองนะงวดนี้ เลขสอง โอ้ ตัว ตัวนี้อาจารย์ชอบเลยนะ เลขสองมันเป็นทางเลขพอดีนะ ของข้อมูลบนที่อาจารย์ให้ไว้ โอ้ ตัวนี้ชอบนะ มาไหม ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเช็คว่าสองตัวเนี้ย ทั้ง ทั้งที่ ทั้งที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดเนี่ย สองเนี่ยมันจะอยู่ที่ร้อยกับหน่วยใช่ไหม เนี่ยตัวนี้นะ ร้อยหรือหน่วย เดี๋ยวเราไปเช็คหลักร้อยเลยนะคะ จะจบจากคลิปนี้แล้วอาจารย์จะตามไปที่หลักร้อย เดี๋ยวโน้ตไว้ก่อนนะ ต้องทำ ทำร้อยบนเลย ร้อยบนมาตรฐาน ก็จะได้เลขอะไรนะคะ จะได้เลขอะไร จะมีเลขสองไหม ถ้าเกิดชนที่เลขสองก็ชอบที่เลขสอง ถ้าไม่ชนเลขสองได้เลขอื่นนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหลักหน่วยนะคะ น่าจะเป็นหลักหน่วยนะ เพราะว่ามันมาเฉพาะ อะไรคะ ร้อยบนกับหน่วยบนเท่านั้น อ่า งวดนี้เนาะ เช็คอยู่ตั้งนานนะ มันจะเป็นแปดหนึ่งสองใช่ไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ แปดหนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย อาจารย์ไปเอาตัวนี้มาทำเลย มันติดกันนะ หยิบไปทีเดียวคู่กันเลย เอาสูตรนี้มาเช็ค ก็เอา แปดหนึ่งสองตัวนี้มาเช็คนะ เช็คร้อยบน พันก็ พันก็เลขเลขศูนย์ใช่ไหมแล้วก็พอร้อยบนก็ เลขแปดนี่ค่ะพันเลขศูนย์นะร้อยบนก็เลขแปดใช่ไหมพันเลขศูนย์ร้อยบนก็เลขแปดก็ตัวนี้แหละเนาะแปด โอ้คิดผิดคิดถูกนะ สงสัยจะมานะคะ สูตรนี้ท่านผู้ชมเลขสองนะตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองไปหาหลัก ไปเช็คหลักร้อยเนาะแล้วก็หลักหน่วยดูซิจะมีเลขสองไหม เพราะสูตรทุกสูตรมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมาตลอดเนาะมันมีเข้ามีหลุดนะมีเข้ามีหลุดแต่นี้ก็อาจารย์ก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วคัดลอกมาให้นี่นะคะก็ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคป เอาไปฝึกทำเองนะคะ ไปฝึกไอ้ที่ว่างๆเนี่ยเราไปฝึกคิด แต่ต้องเอาตามเว็บเออไม่ใช่นะคะอย่าไปเอาตามเว็บนะเอาตามที่กองสลากประกาศหรือตามใบตรวจนะส่วนใหญ่ใบตรวจก็ส่วนใหญ่ทุกทุกใบตรวจที่เขามีขาย ทั่วๆไปตามท้องตลาดใบละห้าบาทอะไรนั่นนะก็ส่วนใหญ่ก็ถูกนะคะ แต่ถ้าเราไปแคปเอาในโทรศัพท์มือถือตามเว็บต่างๆอาจจะผิดนะอาจจะสลับตำแหน่งกันเขาจะเอาตัวเลขที่น้อยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะประมาณนั้นเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ตามนี้เลยนะเผื่อใครจะชอบนะคะเดินเฉพาะร้อยกับหน่วยนะสิบจะไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นเน้น เน้น ร้อยบน เขียนไว้ก่อนนะเน้น ที่ ร้อยบน หรือ หน่วยบน เลขสอง ตัวนี้นะ เลขสองจะจะเน้นนะ นี่ที่ร้อยบนหรือหน่วยบนนะ เอาละ เพราะว่ามันอาจจะไม่ ดูข้างบนไม่ค่อยชัดเจนนะ อาจารย์จะเขียนให้สองนะเน้นที่ร้อยบนหรือหน่วยบน อ่า ตามนี้เลยเนาะ อ่ะปิดวงเล็บไว้หน่อยเดี๋ยวมันไม่ชนกับวันที่อ่าตามนี้เลยนะคะ อ่า อาจารย์ก็ขยับขึ้นมาไว้รอเผื่อทำปกเนาะ ตัวใหญ่ๆนะคะตามนี้เลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเลขสองนะ ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ